เรื่องที่โจรจนมุมนะครับ แต่โจรในคราบผีแบบนี้ได้ไหม
เออ เออไม่รู้จะน่ากลัวหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยนะคุณผู้ชมนะก็น่าจะเป็นมือใหม่พอสมควรนะคะเพราะว่าเอาเป็นว่าเข้าไปขโมยของเขาแต่หาทางออกไม่ได้อะว่ากันแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองมาไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ
ฮะ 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 ครับ
เป็นโจรมือใหม่ค่ะใส่หน้ากากผีแอบอยู่ในห้างสรรพสินค้าทั้งคืนจำหน้ากากผีนี้ได้ไหมคุณผู้ชมคุณคุณไหมใครที่เป็นคอหนังเนี่ยต้องจำได้
ฮะ หนังฮอลลีวูดนะเออ
เอ อใช่เลียนแบบหนังเรื่อง
ฮะ
Scream ค่ะ
ครับ
เดินออกมาจากห้องน้ำอย่างที่เห็นในภาพนะคะเราไม่เห็นว่าภายใต้หน้ากากเป็นใครไงออกมาแบบนี้คือไม่รู้จงใจให้คนเห็นว่าเป็นผีแล้วกลัวหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะออกมาตอนเที่ยงคืนกว่าๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินไปที่ร้านขายทองน่าจะเป็นเป้าหมายแล้วค่ะแล้วก็ใช้ชะแลงเนี่ยงัดประตูเหล็กหวังที่จะเข้าไปชิงทองในร้านแต่ปรากฏว่าพอไปรื้อค้นในร้านทองคุณผู้ชมคะเจ้าของร้านทองเนี่ยเขาก็ต้องรอบคอบเป็นพิเศษไงใช่ไหมใครจะมาทิ้งเอาไว้
อืม
ในร้านเขาก็เอาทองเนี่ยไปใส่ไว้ในตู้เซฟนี่นะคะเข้าไปเนี่ยอ้าวไม่เจอทำยังไงล่ะคราวนี้ก็จะเดินออกจากร้านค่ะปรากฏออกไม่ได้อีกคุณผู้ชม
ฮะ
เดินวนไปวนมาในร้านค่ะจนสุดท้ายนะคะคนร้ายต้องหาที่ซ่อนตัวในร้านจนถึงเช้าเพื่อรอให้พนักงานเนี่ยมาเปิดประตู เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะที่ย่านดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จนเก้าโมงเช้าคุณผู้ชมคะ นี่นะ ก็รออยู่ค่ะรอให้พนักงานร้านทองมาเปิดประตูร้าน
ฮะ
ทีนี้พอพนักงานมาก็เห็นค่ะว่ามีคนใส่หน้ากากผีซ่อนตัวอยู่ก็พากันตื่นตกใจนะปิดประตูขังเอาไว้อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม
อืม ครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจสภ.แม่ปิงมาจับกลุ่มไปสุดท้ายไม่รอดเพราะหาทางออกไม่ได้จนพนักงานมาเจอนะแล้วก็ถูกตำรวจเนี่ย จับตัวไปได้นะคะก็
ฮะนี่ก็คลานออกมามอบตัวเลยนะนะฮะโอ้โห
ใช่ใช่ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก็แอบเข้ามาในห้างในตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะคะจนใกล้ๆเวลาห้างปิดเนี่ยก็เข้าไปซ่อนตัวในห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดหน้ากากผี
ครับ
Scream ที่ว่านี้เนี่ยอำพรางใบหน้า นี่นะคะกลางดึกออกมาค่ะแล้วก็ไปที่ร้านทองตั้งใจว่าจะไปขโมยทองแต่พอออกจากร้านเนี่ยออกไม่ได้ทองก็ขโมยไม่ได้ก็เลยต้องอยู่ในร้านจนกระทั่งมาถูกจับก็เรียกว่าผิดแผนคุณผู้ชม
ครับ
สาเหตุเนี่ยบอกว่าเขาอยากจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยแต่ไม่มีตังค์ก็เลยอยากจะมาขโมยทองเอาไปขายนะจะได้เอาเงินไปเรียนต่อนะคะบอกตัวเองเนี่ยวางแผนดูลาดเลามาสามวันเตรียมตัวมาหนึ่งวันเต็มก็ไปเตรียมเอาหาหน้ากงหน้ากากตรงนี้มานะคะทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาสามข้อหาค่ะอันแรกก็คือลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกันนะคะลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็ลักทรัพย์โดยอำพรางใบหน้า